เกม อ่า ไอศครีมได้ไหม
ได
เอ้ อ
ครีมนวดผม
อ่า
ผมยาว
ยาวนาน
นานไป
ไปเที่ยว
เล่นไอซ์
ไม่ไม่ไม่ต้องเที่ยว
อ้าว ไม่ได้เหรอ
เพราะว่าขึ้นต้นด้วยคำว่าไอไปแล้ว
เที่ยวต้องเที่ยว ต้องเที่ยว
อ๋อ โอเค เที่ยวเล่น
เที่ยวเล่น
ไม่สกาย
<laughs> เล่นไอซ์ไม่ดีนะ
เที่ยวเล่นเล่นสเก็ต
มันไม่ได้เพราะมันขึ้นต้นด้วยไอซ์
เล่นเล่นเล่นสเก็ตไง
เล่นสเก็ต อ้าวจบแล้วนี่เออ อ่า
ก็เดี๋ยวจะฝากรายการ Four Chances EP หก ด้วยนะครับ
ใช
ใช่คร่
ผม
บัอกเลยว่าเป็น
บ
อี พี ที่วุ่นวายมากๆ
ใช่
มากเอ้ยทีนี้เขามีโรงพยาบาลเป็นผู้สนับสนุนใช่ไหม
เออ อาจจะ
อ่าใช่เพราะทุกคนได้แผลกันหมดเลย
ก็ฝากติดตามรายการ Four Chances เมื่อโอกาสลอยอยู่ในอากาศ ทุกวันพฤหัสหนึ่งทุ่มครึ่งที่ Bibbidii Entertainment ด้วยนะครับแล้วเจอกันค้รับ
เย
แล้วเจอกันครับ